ไปหลังจากนั้นประมาณสักวันสองวันก็จะตามไปให้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณน้อยแสงตะวันนะคะ คุณน้อยแสงตะวันก็ทำร้านอาหารนะคะ ก็เวลาไลฟ์สดก็ไม่ได้เปิดเสียงนะคะ เพราะว่ามันจะติดเสียงเพลง มันจะติดลิขสิทธิ์เอานะคะ ก็ต้องเลี่ยงแบบนี้นะคะ เหมือนช่องคุณออฟภักจิระนะคะ ช่วงที่คุณออฟเก็บชั่วโมงไลฟ์สดแกก็ต้องปิดเสียงเหมือนกันนะคะ เพราะทำงานอยู่ที่ท่าเรือนะคะ ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ถ้ามาถ้ามาจำไม่ผิดนี่คุณออฟน่าจะอยู่ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ เพราะแกเคยบอกอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะ มันมีหลายจังหวัดที่เอ่อฝนฟ้าเริ่มตกนะคะ พอฝนตก หวัดมันก็จะตามมานะคะ ไข้หวัดใหญ่ก็ตามมาอีกนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะ ที่ทำงานของมายก็มีคนเป็นโควิดนะคะ วันนี้เพื่อนในกลุ่มก็แจ้งข่าวมาบอกว่าพรุ่งนี้ถ้าไปทำงานนะใส่แมสตลอดเลยนะ ห้ามถอดเด็ดขาดยกเว้นตอนกินข้าวนะคะ ส่วนเพื่อนที่เขาเป็นโควิดนะเขาเพิ่งจะรู้ตัวเมื่อตอนวันศุกร์นะคะ เขาเพิ่งรู้ตัวเมื่อตอนวันศุกร์ว่าเขาเป็น โดยการเขาไปตรวจ เอ ที เค ตอนกลับบ้านนะคะ แต่โชคดีว่าเราเนี่ยไม่ได้คุกคีกับเขา แต่ว่าได้คุยกับเขานะคะ เราตกใจที่ได้ข่าวของเขาว่าเขาขึ้นสองขีด เราก็เลยเอา เอ ที เค ของเรานะคะ ตรวจดูก็ปรากฏว่าไมค์ก็ไม่ได้เป็นนะคะ ไม่ได้ติดของ ไม่ ไม่ ไม่ได้ติดเขามานะคะ ก็โล่งใจนะคะ ที่ไม่กลับไปเป็นอีกนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็คุยกับเพื่อนอยู่นะคะว่าสิ่งของอะไรที่เขาจับต้องอยู่นะคะ ก็คงต้องใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ฉีดฆ่าเชื้อ รู้สึกว่าโควิดมันจะไม่หาย มันจะไม่หายไปจากโลกนี้หรือยังไงไม่ทราบนะคะ มันเวียนว่ายตายเกิดมาหาพวกเราเสมอเลยนะคะ ทุกครั้งเลยนะคะ ทุกครั้งที่มีอากาศเปลี่ยนแปลง ทุกครั้งที่ร่างกายเราอ่อนแอนะคะ เวลาเป็นหวัดมันก็จะเป็นโควิด เพิ่มขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ แต่ดีที่เราก็มีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วนะคะ หลังจากที่เราได้รับการฉีดวัคซีนโควิดตั้งแต่ปี หกสาม หกสี่ นะคะ ของมายเอง มายฉีดวัคซีนป้องกันโควิดตั้งสี่เข็ม มายยังเป็นโควิดเลยนะคะ แต่ว่า มายไม่ได้เป็นโควิดช่วงที่เขาระบาดรุนแรง มายมาเป็นโควิดเมื่อตอนปี หกเจ็ด นี่เองนะคะ เมื่อตอนต้นต้นปีนี้เองเพิ่งมาเป็นนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ก็ยังโชคดีอยู่บ้างนะคะ ยัง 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 ยังรู้สึกโชคดีที่ว่าเราไม่เป็น เราไม่เป็นตอนที่ เอ่อ ระบาดรุนแรง แล้วก็ เอ่อ ตอนที่เขายัง มีวัคซีนไม่เยอะนะคะ ยังมีวัคซีนป้องกันไม่เยอะ เรามาเป็นช่วงนี้ก็นับว่าเราก็โชคดีนะคะ ผลของมันก็ไม่รุนแรง เพราะเนื่องจากว่าร่างกายเราก็ได้รับวัคซีนป้องกันสเต็ปหนึ่งแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไลฟ์สดดีงามชาแนลก็จะตั้งเอาไว้ถึงสว่างนะคะ ถ้าใคร เอ่อ ง่วงนอนก็ไปนอนได้นะคะ แล้วถ้าใครตื่นเช้ามานะคะ เปิด YouTube มาเห็นช่องดีงามยังเป็นยังเป็น เอ่อ โปรไฟล์สีแดงนะคะ ก็แสดงว่ายังไม่ได้ลงไลฟ์สดนะคะ ก็เข้ามาอีกรอบนึงได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะทุกคนมีภารกิจที่จะต้องทำตอนเช้าทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณมนตรี ขอบคุณคุณน้อยแสงตะวันนะคะ ขอบคุณคุณชูเกียรตินะคะ ขอบคุณน้องแตงโมบ่าวอีสานนะคะ ขอบคุณคุณโรสโมบายนะคะ ขอบคุณ เอ่อ เอ่อ คุณย่าพาดูนะคะ ขอบคุณคุณพรศิรินะคะ ขอบคุณท่านแปะท่านหมื่นนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ สุดยอดที่สุดแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพดีทุกคนค่ะ ใครง่วงก็ไปนอนได้นะคะ เพราะว่าห้าทุ่มนะคะ ก็จะขอตัวไปนอนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าต้องทำงานนะคะ ส่วนใครที่ไม่ง่วงนะคะ จะจอดแว้น เอ่อ คุยส่งสติกเกอร์ หรือว่าจอดให้กำลังใจไปก่อนก็ได้นะคะ หรือถ้าใครง่วงนอน หรือใครมีภารกิจจะต้องไปให้กำลังใจบ้านอื่น หรือว่ามีธุระต้องทำก็เชิญได้นะคะ ขอบคุณดวงตาสวรรค์